ครับเราก็มาถึงเนื้อหาหลักหมวดที่3นะครับไปดูความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทยครับในโลกแห่ง AEC 2015 นี้นะครับการค้าเสรีการลงทุนข้ามชาติได้เสรีเหล่านี้นะครับความสามารถในการแข่งขันของแต่ละประเทศนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับที่จะบ่งบอกนะครับถึงการแนวโน้มการ พัฒนาของแต่ละเศรษฐกิจได้นะครับเพราะฉะนั้น จะไปเจาะลึกกันนะครับในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทยครับมีแนวโน้มเป็นอย่างไรสู้กับประเทศเพื่อนบ้านได้มากน้อยขนาดไหนนะครับจะไปเรียนรู้กันในหมวดที่3กันครับความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทยครับ สำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็ถูกจัดอยู่ในขั้นที่2ครับ ของการพัฒนานะครับซึ่งขั้นนี้เขาก็เน้นประสิทธิภาพในการผลิตครับ ไปดูครับว่ามีกี่ขั้นนะครับขั้นทั้งหมดนะฮะ ขั้นแรกเลยนะฮะเขาเรียกว่า factor driven นะครับอันนี้มีอยู่38เขตเศรษฐกิจที่อยู่ในขั้นนี้นะครับ factor driven ก็คือพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะครับ ขั้นที่2ครับไทยเราอยู่ขั้นนี้นะครับรวมกับอีก30เขตเศรษฐกิจนะครับขั้นนี้ชื่อว่า efficiency driven นะครับก็คือเน้นแข่งด้วยประสิทธิภาพ ส่วนขั้น advanced ที่สุดเลยเนี่ยชื่อว่า innovation driven นะครับก็คือเน้นแข่งด้วยนวัตกรรมนั่นเองครับแน่นอนนะครับว่าไม่ได้มีแค่3ขั้นนะก็ยังมีขั้นเปลี่ยนผ่านด้วยนะครับเขาเรียกว่าขั้นเปลี่ยนผ่านจากขั้นที่1มาเป็นขั้นที่2ครับอันนี้มีอีก20เขตเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ช่วงเปลี่ยนผ่านจากขั้นที่2มาเป็นขั้นที่3อันนี้มีอีก22เขตเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็คือ World Economic Forum เป็นคนจัดนะครับว่าเศรษฐกิจไหนเนี่ยมีลักษณะอยู่ใน การพัฒนาขั้นไหนบ้างครับ พูดถึงลักษณะนะครับก็ไปดูกันนะครับว่าแต่ละขั้นเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือ มีลักษณะที่เรียกว่าอาศัยทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็แรงงานราคาถูกนะครับแข่งขันก็แข่งด้วยราคาแหละครับเพราะว่า ราคาแรงงานราคาถูกก็ต้นทุนก็ถูกครับ ผลิตภาพต่ำไม่เป็นไรขายของถูกไว้ก่อนนะครับคุณภาพไม่ต้องดีมากครับเน้นของถูก พอขั้นที่2เนี่ยนะเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ ผลิตภาพแรงงานสูงขึ้นนะครับค่าแรงก็สูงด้วยนะครับ แข่งด้วยอะไรก็ต้องแข่งด้วยความมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ก็ต้องเอาผลิตภาพแรงงานให้มันสูงขึ้นได้เร็วกว่าค่าแรงนั่นเองครับ ส่วนขั้นที่3นะครับอันนี้ค่าแรงสูงขึ้นมากซะจนไปแข่งด้วยประสิทธิภาพก็ไม่ไหวแล้วนะครับเลยต้องไปแข่งด้วยใช้นวัตกรรมครับสร้างผลิตภัณฑ์ระบบหรือบริการใหม่ๆขึ้นมาแข่งนะครับ แต่ละขั้นเขาก็มีปัจจัยเน้นแตกต่างกันออกไปนะครับมีอยู่12ปัจจัยย่อยครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับถึง คะแนนนะฮะในแต่ละปัจจัยของเศรษฐกิจไทยครับ แล้วก็ไปดูตัวอย่างประเทศนะครับที่อยู่ในแต่ละขั้นนะครับ เอาเฉพาะประเทศที่น่าสนใจมาดูกันนะครับ ของไทยเราอยู่ขั้นตรงกลางเลยนะครับ ขั้นที่2ครับ เพื่อนร่วมกลุ่มของเรานี่ก็คือจีน อินโดนีเซีย แอฟริกาใต้เป็นต้นนะครับ สูงที่สุดเลยเนี่ย ก็ประเทศพัฒนาแล้วก็มักจะอยู่ในขั้นนี้แหละครับ ขั้นที่3นะครับ ของอาเซียนก็หลุดไป1ประเทศก็คือสิงคโปร์ครับ อยู่ในขั้นที่3ด้วยนะครับ ขั้นเปลี่ยนผ่านอันนี้มีอาเซียน1ประเทศนะครับ ก็คือมาเลเซียครับ เปลี่ยนจาก2ไป3ครับ ก็อยู่ในขั้นที่สูงกว่าไทยนะครับ แล้วก็กว่าของเราเนี่ยจะเป็นขั้นจาก1มา2ก็จะมีบรูไนฟิลิปปินส์อย่างนี้เป็นต้นนะครับในอาเซียน ส่วนกลุ่ม CLMV นั้นอยู่ในขั้นที่1หมดเลยครับ แข่งด้วยทรัพยากรแรงงานราคาถูกเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โอเวอร์วิวคร่าวๆว่าในแต่ละเศรษฐกิจนั้นนะครับเขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมีขั้นแล้วก็ใช้ปัจจัย อะไรบ้างนั่นเองนะครับ สำหรับอันดับความสามารถในการแข่งขันในปีล่าสุดนะครับของไทยเราอยู่ที่37ของโลกนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้น1อันดับจากปีก่อนนะครับไปดูตารางกันนะครับของไทยเราอยู่ตรงนี้ครับ37นะครับปีก่อนหน้านี่อยู่38ก็ขึ้นมา1อันดับนะครับ สูงที่สุดในอาเซียนเนี่ยคือสิงคโปร์เนี่ยสูงมากเลยนะครับเป็นอันดับ2ของโลกด้วยซ้ำนะครับเป็นสูงที่สุดในเอเชียนะฮะเป็นรองแค่สวิตเซอร์แลนด์เองนะครับสิงคโปร์ รองลงมาในอาเซียนก็จะเป็นมาเลเซียนะครับอยู่อันดับที่24ของโลกครับ รองลงมาเป็นบรูไนนะครับอันดับที่26ของโลกครับ จีนก็อยู่เหนือเรานะครับได้29ครับ ส่วน ต่ำกว่าเราลงไปเนี่ยก็เป็นอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียพุ่งขึ้นนะครับจากอันดับที่50เป็นอันดับที่38เรียกว่าจี้ไทยเรามาติดๆเลยครับ รองลงไปเนี่ยถ้าเป็นอาเซียนด้วยกันก็จะเป็นฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์อันดับที่59ก็พุ่งขึ้นมาจากอันดับที่65 6อันดับเลยนะครับ แล้วก็ ท้ายๆสุดก็จะเป็นกลุ่ม CLMV นะครับโดยมีเวียดนามลาวกัมพูชาเมียนมาไล่เรียงกันตามนี้ครับเมียนมานั้นเพิ่งเข้าร่วมการจัดอันดับเป็นปีแรกครับก็อยู่ในอันดับที่139จากทั้งหมด148เขตเศรษฐกิจนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอันดับคร่าวๆล่าสุดของปีนี้นะครับ ทีนี้เราไปดู ความสามารถของเศรษฐกิจไทยนะฮะในแต่ละปัจจัยกันบ้างครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีจุดแข็งอยู่ที่เรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็ขนาดของตลาดภายในประเทศเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดแข็งนะครับเราลองไปดูไล่ดูเรียงดูนะครับ ของปัจจัยทั้งหมดเลยนี่นะครับ12ปัจจัยย่อยนะฮะแบ่งออกมาเป็น3กลุ่มปัจจัยนะฮะเป็นกลุ่มปัจจัยพื้นฐานกลุ่มปัจจัยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็กลุ่มปัจจัยเพิ่มนวัตกรรมครับ ในแต่ละกลุ่มนะฮะในแต่ละปัจจัยเนี่ยเขาก็จะให้คะแนนนะครับ ระหว่าง 0 ถึง 7 นะครับ เต็ม 7 นะครับ เราก็ไปดูในแต่ละปัจจัยเลยนะครับ ในกลุ่มปัจจัยพื้นฐานนะครับ ของไทยเราเนี่ยเกือบคะแนนเกือบ5นะครับ แล้วก็ อันดับโลกเนี่ยอันดับที่ 49 นะครับ ในปัจจัยย่อยแรกนี่นะครับเป็นเรื่องของสถาบันรัฐแล้วก็เอกชนเนี่ยนะครับ อันนี้เราทำได้ไม่ค่อยดีนะฮะอันดับที่ 78 ของโลกแล้วก็สกอร์ก็ต่ำกว่า 4 ด้วยนะครับ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ อันนี้เรา ก็ได้ 4 กว่าๆนะครับ อันดับโลกก็อยู่ที่ 47 นะครับ เรื่องของเสถียรภาพเศรษฐกิจมหภาคอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งทีเดียวนะครับ ได้คะแนน 5 กว่าๆแล้วก็อันดับโลกอยู่ที่อันดับที่ 31 นะครับ เรื่องของการสาธารณสุขและการศึกษาขั้นพื้นฐานอันนี้แม้ว่าจะได้คะแนนสูงแต่ว่าอันดับโลกไม่สูงครับ เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็คงจะได้คะแนนสูงพอๆกันนะครับ ก็อยู่ในแรงค์อันดับโลกแค่ 81 เองนะครับ ส่วนหมวดที่ 2 ไปดูเรื่องของปัจจัยเพิ่มประสิทธิภาพครับ ได้คะแนน 4 กว่าๆครับ แล้วก็ในแรงค์อันดับโลกอยู่ที่ 40 นะครับ ในด้านของการศึกษาระดับสูงและการฝึกอบรมนะครับ อันนี้อยู่ในอันดับที่ 66 นะครับ เรื่องของประสิทธิภาพของตลาดสินค้าเนี่ย อันนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ อยู่ในอันดับที่ 34 ครับ คะแนนก็ 4 กว่าๆนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพของตลาดแรงงานนะครับ อันนี้แรงไม่ค่อยดีนะครับ อันดับที่ 62 ของโลกเองครับ เรื่องของตลาดการเงินทำได้ดีนะครับ แรงสูงครับ แรงอยู่อันดับ 32 ครับ แล้วก็คะแนนก็ 4 กว่าๆนะครับ ความสามารถในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอันนี้ไม่ค่อยดีนักนะครับ อยู่ในอันดับที่ 78 ของโลก ขนาดของตลาดอันนี้ก็เป็นจุดแข็งอันหนึ่งทีเดียวนะครับ อันดับ ที่ 22 ของโลกนะครับ สูงมากครับนะครับ แล้วก็ไปถึงหมวดสุดท้ายนะครับ เรื่องของนวัตกรรมนะฮะ อันนี้เราไม่ใช่จุดแข็งอยู่แล้วนะครับ อยู่ในแรปที่ 52 คะแนนรวม 3 กว่าๆเท่านั้นนะครับ ไปดูคะแนนแต่ละปัจจัยย่อยนะครับ เรื่องของระบบธุรกิจนะครับ อันนี้ เราอยู่ในแรงที่ 40 ของโลกครับ แล้วก็การพัฒนานวัตกรรมนะครับ อันดับที่ 66 ของโลก อันนี้ก็จะเป็น คะแนนแล้วก็อันดับ ของนะครับในแต่ละปัจจัยนะครับ ถ้าอยากจะเทียบ ในแต่ละปัจจัยกับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนก็ไปลองเล่นดูได้นะครับใน Interactive Chart ในเว็บไซต์นะครับ สามารถที่จะเทียบในแต่ละประเทศได้เลยครับ เอาไทยเราเทียบกับ ใครก็ได้ในอาเซียนเนี่ยนะครับ ในแต่ละปัจจัยก็ไปดูกันได้ครับว่าเราจะเขาได้หรือไม่ได้ในแต่ละปัจจัยนั้นๆเองนะครับ สามารถไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของอุปสรรคการทำธุรกิจนะครับ ของประเทศไทยนี่เขาก็สำรวจมานะครับในรายงาน Global Competitiveness Report ด้วยกันนี่แหละครับนะครับก็ดูเหมือนว่าปัจจัยที่เป็นปัญหาหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางหน่วยงานภาครัฐทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคอร์รัปชันนะฮะความมั่นคงของรัฐบาลความไม่มีเสถียรภาพด้านนโยบายรัฐแล้วก็ความไร้ประสิทธิภาพของหน่วยงานราชการนะครับก็จะเป็นปัญหาหลักเลยนะครับ ที่เป็นอุปสรรคนะครับในการทำธุรกิจในประเทศไทยครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็น จุด ที่เป็นปัญหาต่อเนื่องต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เราก็เพิ่งจะมีรัฐประหารไปเองนะครับ ก็เซอร์เวย์ปีต่อไปก็น่าจะ ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้สักเท่าไหร่นักนะครับก็ เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะครับถ้าเราอยากจะให้ บรรยากาศในการลงทุนนะการค้าขายดีขึ้นนะครับก็เป็นปัญหาหลัก ในภาครัฐซะเป็นส่วนใหญ่เลยนี่ครับ ครับก็ครบถ้วนนะฮะสำหรับเรื่องของความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทยครับจะได้มาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกสักครั้งนะครับ เรื่องของลำดับขั้นของการพัฒนานะฮะเศรษฐกิจไทยเราอยู่ขั้นที่2ครับเน้นประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็อันดับล่าสุดนะฮะของการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันทั่วโลกนั้นเราอยู่อันดับที่37นะครับก็ขึ้นมาครับ1อันดับครับแต่ว่าเทียบเฉพาะในอาเซียนนั้นเราอยู่อันดับที่4นะครับเป็นรองสิงคโปร์บรูไนแล้วมาเลเซียแล้วก็บรูไนครับแต่ว่าที่น่ากลัวก็คือว่าอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นั้นตามจี้เรามาติดๆแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อวิเคราะห์เจาะลึกเข้าไปในแต่ละปัจจัยนะครับจุดแข็งของเศรษฐกิจไทยเราอยู่ในเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็ขนาดของตลาดนั่นเองครับ ส่วนอุปสรรคนะครับในการทำธุรกิจนั้นปัญหาหลักๆเลยเนี่ยเกี่ยวข้องกับภาครัฐทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชันความมั่นคงของรัฐบาลความไร้เสถียรภาพด้านนโยบายรัฐแล้วก็ความไร้ประสิทธิภาพของหน่วยงานราชการเป็นต้นนะครับเหล่านี้เป็นปัญหาหลักนะที่จะเป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจในประเทศไทยเลยนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับหมวดที่3ครับความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทยครับ